สวัสดีค่ะทุกคนกินไปเที่ยวไป by โจ้นะคะ วันนี้โจ้พาทุกคนมาทำยำหนังหมูนะคะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ไปนะคะ หมูบดนะคะ ก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ แล้วโจ้ก็จะใส่ข่านะคะ ข่า ตะไคร้ ตะไคร้นะคะ ใบมะกรูดฉีกนะคะ ใส่ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดฉีกนะคะ เพื่อไม่ให้เนื้อหมูเราคาวนะคะ รวนหมูให้สุกนะคะ พอหมูเริ่มจะสุกแล้ว โจ้จะใส่หนังหมูนะคะ อากาศเย็น <laughs> เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ จากข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็จะใส่รสดีนะคะ รสดีนะคะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ คนให้เข้ากันนะคะ หอม น้ำปลาก่อนเลยนะคะ ผงชูรสนะคะ มะนาวนะคะ ปรุงออกรสเปรี้ยวนิดนึงนะคะ แล้วโจ้ก็จะใส่ หอมหัวแดงนะคะ พริกสดหั่นนะคะ มีลูกโดดด้วย แล้วก็ชีหอมนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะยำหนังหมู เสร็จแล้วนะคะยำหนังหมู พร้อมเสิร์ฟค่ะ โจ้ต้องขออนุญาตไปจัดการกับยำหนังหมูก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ ยำหนังหมูอร่อยๆค่ะ